โอเคเดี๋ยวเราเริ่มให้พี่เขา random เลยให้พี่เขาแค่กดตรงตัว spin แค่นั้นเองพี่ใช่ค่ะ
โอ้
สีม่วง ไม่ต้องทำไหมพอเลิกทำตรงนี้
คือเดี๋ยวกัดเสร็จพอเลยเอาไหม
อ่ะเอาไปถ่ายเองไม่ถ่ายแล้ว
โอ้เนี่ยเธอก็เป็น
ก็เธอเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมาดูกันว่าเฉดสีม่วงจะเป็นยังไง โอ้ เหมือนไก่เหมือนหงอนไก่เลยอ่ะอันนี้
ก็ได้อะก็ยอมไปแล้วทำไงได้อะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel
นิวเดย์นะครับตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่เราจะเรียกเป็นคาเฟ่หรือจะเรียกเป็นร้านทำผมดี
อ่ามันกึ่งคาเฟ่ร้านทำผมที่เราอยู่นี่มันเป็นแบบคาเฟ่
อ่าอันนี้คือในโซนคาเฟ่นะคะทุกคนแล้วก็
ถ่ายรูป อ่าแต่ตอนนี้ปิดอยู่
ใช่แล้วก็ข้างในก็จะเป็นร้านทำผมนะคะทุกคนซึ่งเป็นร้านทำผมประจำของพี่เต้ย
ใช่ ใช่ผมมาทำที่นี่ตลอดเลยประมาณอ่าครั้งหนึ่งละ
ใช่ โห
<laughs> ยอกไง
ก็เยอะเลย
ไม่ใช่ไงเพราะไม่ไม่ได้ทำสีผมแต่ตอนนี้แบบมีเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกว่าพี่เต้ยไปทำสีผมแบบเดิมดีกว่ามันจะดูดีดูแบบหน้าสว่างขึ้นอ่ะก็เลยลองแบบลองหน่อยแต่มันจะมาทำธรรมดามันก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ไหมมันช่อง New Day ไง
เออ ใช่วันใหม่มันมีอะไรให้ผมเซอร์ไพรส์ตลอดอ่ะ
ก็คือวันใหม่อ่ะวางแผนไว้นะคะคือวันใหม่อ่ะไปโหลดแอปสุ่ม
อ่ะ
random มา
เฮ้ย
มันจะเป็นแอป spin แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็นี่ก็จะมีสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีเทาสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงนะคะวันใหม่ก็ทำ
โอ้โห
random ไว้ให้นะคะแล้วก็จะให้พี่ช่างช่างทำผม
อ่ะ
เลือกสีให้เรานะคะคือถ้าได้สีไหนพี่เต้ก็ต้องทำสีนั้น
เฮ้ย บ้าเหรอ
เออ
เธอ อ่ะแต่สมมติอ่ะลองเธอเธอลอง random มา
ขอลอง random นะ
อ่ะ
อ่ะเธอก็ได้ทำสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็คือ
แล้วสีม่วง อันนี้แล้วไม่ไม่นัดพี่ก่อน
เอาหนูก็บอกพี่แล้วว่าหนูมี challenge ให้พี่ทำก็พี่บอกว่าขอทำผมอ่ะวันใหม่ก็ให้ทำผมไงแต่ว่าพี่เต้ยก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของวันใหม่
มันก็ เอาเอาสีเทาเยอะๆได้ไหม
ก็คือสีในนี้มีรอดอยู่อย่างนึงคือสีเทานะคะทุกคน
เออสีเหลืองอย่างเงี้ย <laughs> กัดเสร็จก็คือเหลืองเลยไม่ต้องย้อมแล้วทีเนี้ย
แล้วก็ไม่รู้
เอาจริงดิ
ไม่รู้ก็คือว่าเธอตกลงกับเขาแล้ว
ทำทุกทำทุกสีในนี้เลยได้ไหม
โอ้ อยากได้อย่างนั้นก็บอกพี่ช่างได้นะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็อย่างที่บอกว่าพี่เต้ยขอหนูทำผมไงพี่เต้ยก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของหนูก็แค่นั้นก็ก็เสี่ยงไปเลยก็ยอมปะล่ะถ้าสมมุติอะ
ไม่น่าหาเรื่องเลยกู เออไอเราก็นึกแบบว่าจะให้เราจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอรับได้ไงแต่อันนี้คือมา random อย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็พี่ไม่ได้ random ด้วยให้เออ
ให้ช่างช่าง random ให้
อ่าจะเลินวันนี้กู เดี๋ยวจะออกมาเป็นไอเต้ยหัวเขียวหรือเปล่า
โอเคไหมยอมไหม
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ก็ไม่ยอมหรอกแต่มันจองเขาไปแล้วอ่ะจองจ้างไปแล้วไม่ยอมก็ไม่ได้
ไม่ยอม ใช่ไม่ยอมก็ไม่ได้
เออ โอเคอ่าตามนั้นตามนั้น
โอเคไหม
ไม่ไหวก็คือสีเหลืองก็สีสีฟ้านี่แหละ
เฮ้ยสีฟ้าสวยจะตายอย่าง เอส พี ดี โนหนึ่งไง
โอ้โหให้เขาไปเหอะอันนั้นนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่เตยจะแรนดอมได้สีอะไรนะคะทุกคนไปเลย
ว่าจะมายอมผมดีๆก็ไม่ได้ยอมดีแล้วกู
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่างทำผมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขอให้พี่เขาโปรโมทร้านก่อน
เออ เฮ้ยเฮ้ย หลายรอบแล้วนะ
ให้พี่เขาโปรโมทร้านก่อนนะคะร้านพี่อยู่ไหนเออ
อ้าว
ร้านก็ร้านชื่อไอดูสไตล์คาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านศรีธัญญาโครงการสี่ค่ะเดี๋ยวขวาซอยแรกเลยค่ะ ชื่อซอยสองค่ะ
ได
อ้าว้
นอกจากจะเป็นร้านเสริมสวยก็ยังเป็นคาเฟ่
ใช
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อที่
่
Facebook อ่านฤทธพรสำอางสะอาดหรือว่าเพจไอดูสไตล์ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้
ได้เราทำประจ
อยู่ใกล้บ้านเราด้วยนี่เราก็มาทำแล้วก็ดีเดี๋ยวเราต้องจองนี่จองคิวประมาณปีที่แล้วแล้วนะ
ำโอ้โห
จองไว้ปีที่แล้ว
เร็วขนาดนั้นเลย
จนใช่พี่เขาลืมแล้วว่าเฮ้ยมึงจองไว้แล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มให้พี่เขาแรนดอมเลยให้พี่เขาแค่กดตรงตัวสปริงแค่นั้นเองพี่ใช่ค่ะกดเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
สีม่วง
ได้สีม่วงจริงเหรอ
ทำได้ทำได้ใช่ไหมคะสีม่วง
ได้ค่ะ
จริงเหรอ
รอดรอดอยู่
รอดเหรอพี่รอดคนเดียวเปล่า
สรุปสรุปคือสีม่วงตามนี้เลยนะคะทุกคน
เอา อีกสักรอบไหม
รอบเดียวพอแค่นั้นแหละโอเคทุกคนสีที่พี่เต้ยได้คือสีม่วงนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าหัวพี่เต้ยสีม่วงจะเป็นยังไงนะคะ
เออ ตายกูตายงานนี้
ต้องมาบอกก่อนนะคะทุกคนแผนการนี้นะคะวันใหม่ได้เตรียมกับพี่เอ่อช่างทำผมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคือเราอะให้พี่เต้ยแรนดอมเอ่อสีผมใช่ไหมแต่จริงๆอะคือวันใหม่เตรียมกับช่างทำผมไว้แล้วนะคะว่าให้ทำสีเทานะคะทุกคนคือเราจะเป็นแบบการแกล้งไปในตัวระหว่างที่เขาทำสีผมอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็ไปรอดูกันนะคะว่านางจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะทุกคนบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะวันใหม่ New Day นี่แสบจริงๆนะคะทุกคนถ้าพี่เต้ยอยากรีบเอาคืนนะคะบอกเลยว่ารีบๆนะคะรออยู่นะคะ ว่าไงคะคุณย้อมผมสีม่วง
เธอเปลี่ยนสีได้ไหม
โอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหน้ามันดำ
ไม่เกี่ยวเลยไม่
เนี่ยเธอดูดิเอาเอานี่ไปไว้ที่หน้าเนี่ยเนี่ยมันดำนะเนี่ยมันไม่ได้ทำให้หน้าสว่างขึ้นเลยสีม่วงอะ
ไม่ ไม่เกี่ยวเลยมันเป็น challenge คือเธอต้องทำ
challenge คือ challenge แต่ทำทั้งที
ก็ต้องสีม่วงไงคะ
<laughs> ทำหลายสีไหมสีลุงอะไรอ่ะอันนี้กัดผมอยู่
เออ วันหลังโอ้ดูดิ ว่าไปผมสีนี้ก็สวยนะเอาสีนี้เลยก็ได้
เออเอาสีนี้ก็ได้นะไม่ต้องสีม่วงแล้วกัดกัดเสร็จก็พอเลย
<laughs> พอเลยใช่ไหม
เออได้ไหม
ไม่ได้ บอกพี่เขาไปแล้วว่าเอาสีม่วง
ร้อนแล้วเนี่ย
ร้อนหมายถึงว่าอันนี้ร้อน
พี่เนี่ย ไหนจะต้องทนร้อนต้องทนย้อมสีม่วงอยู่กี่วันให้ย้อมกี่วัน
ก็ยอมจนกว่าจะเปลี่ยนสีรอบหน้าไปก็สีม่วงไง
เล่นอะไร
อ้าวก็เธอเป็นคนตกลงกับเขาเองป้าแล้ววันนี้
ก็รู้ว่าตกลงแต่ว่าทำไมไม่เอาสีเทาๆอ่ะเยอะ
อ้าวแล้วมันจะเป็นมันจะสนุกยังไงเกมนี้มันจะสนุกยังไงเอาพูดสิ
ๆสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ต้องทำไหมพอเลิกทำตรงนี้
คือเดี๋ยวกัดเสร็จพอเลยเอาไหม
อ่ะเอาไปถ่ายเองไม่ถ่ายแล้ว
โอ้เนี่ยเธอก็เป็น
ก็เธอเป็นอย่างเงี้ยก็คือเขาทำ challenge มาให้เธอแล้วเธอจะมางงแงงี่เง่าอะไรวะฮะ
เออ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  เออเออเกิดมาทั้งทีเนาะใช้ชีวิตมันคุ้ม
หน้าตาไม่ enjoy แล้วนะ
ใคร
หนูน่ะ
โอ้ enjoy มากมั้ง
ไม่สนุกแล้วนะเธองงแงงี่เง่ามาเปลี่ยนอะไรตอนนี้ก็บอกช่างไปแล้วว่าสีม่วงเขาเขาก็เตรียมสีม่วงไว้แล้ว
เออ
ดูดิทุกคนคือพีเตอร์เป็นคนที่แบบว่า ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไร
กันยอมแล้วนี่ไง
แล้วเมื่อกี้จะงองแงทำไม
ก็เผื่อเธอจะเปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจหรอก
นี่มันจัสตินบีเบอร์นะ
ตายละ ขายบัตรทิ้งดีกว่ากันนะ
One hour later.
เฮ้ยโย you say yeah you
เอาสีนี้เลย
สีนี้เลยนะ
สีนี้เลย
ไม่ต้องสีม่วงแล้วเนาะ
<laughs> อันนี้ต้องกัดอีกรอบหนึ่งไหมคะพี่
ไม่ต้องจ้ะ
อ๋อ
รอบเดียวผ่านนะนอน
ผ่านที่ต่อไปก็เป็นสีม่วงแล้วอะ
ใช่ว่าสีทำสีม่วง
ๆจริงเหรอ
เออมันต้องอย่างนั้นล่ะ
สีนี้ก็ได้นะไปเตะบอลเท่ดิ
เลิกกันไหม
เฟียวด้วยนะ
เออ ไหนดูแผน
สีม่วงจริงเหรอ
ใช่ดูแผนต่อไปก็คือลง
ม่วงก็ม่วงวะ
<laughs>
<laughs> สีนี้ก็สวยดีนะหน้าสว่างดี
ต่อไปก็เอาสีนี้ถ้าว่าสอนย้อมสีนี้แล้วอะเธอก็ต้องย้อมเออเพราะว่าย้อมผมแล้วอะสีสีคิ้วมันต้องเหมือนกับสีผม
โอ้สีม่วงอะ
ใช่
คิ้วม่วง
เออ
เงาเลยคิด
หนวดก็ต้องสีม่วงอันนี้ก็ต้องสีม่วง
อันนี้มึงเล่นตลกแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ ทำสีเท่ๆก็ไม่ให้ทำ เหนื่อยใจ
นี้เขาลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาดูกันว่าเฉดสีม่วงจะเป็นยังไง โอ้เหมือนไก่เหมือนหงอนไก่เลยอ่ะอันนี้คือลงสีม่วง <laughs> เป็นไงมันแสบเหรอ
แทบดิ
<laughs> สมหน้าเก็บทรงหน่อย <laughs>
แทบ
เก็บทรงหน่อยไปรอดูอีกทีตอนไหนล้างเสร็จปะ
เออลองล้างเสร็จเลย
เพราะว่าตอนนี้หน้าไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออ
สองนิ้วสิ
ไม่
เร็ว
One hour later.
อ๋อ
มันจะออกสีม่วงเหรอมันทำไมดูเป็นสีเทาๆอะ
ใช่ ก็สีม่วงกับสีเทามันเฉดเดียวกัน
หรอ
อืม
ร้อยสิบนาที
ตอนนี้กำลังอบบำรุงอยู่ใช่ไหม
อ่าไม่ถ้าออกสีม่วงออกดำๆก็เท่อยู่นะเออถ้าเป็นสีม่วงแบบดำๆไม่ใช่ม่วงจ๋าไม่ใช่ม่วงแบบเนี้ยโอเคอยู่
ก็หนูบอกพี่เขาว่าม่วงสีนี้ก็คือโทนม่วงกับโทนเทาอ่ะมันโทนคล้ายๆกันที่เธอเห็นอ่ะมันอาจจะเป็นสีเทาแต่ล้างออกมามันจะเป็นสีม่วงแบบนี้
อืม อืม
ม่วงแบบม่วงแบบที่เราสปินให้พี่เขาเลือกอ่ะ
อืมก็ได้อะก็ยอมไปแล้วทำไงได้อะ
Five minutes later.
เธอ
ว่า
มันไม่ใช่สีม่วงเหรอ
แล้วมันเป็นสีอะไร
สีเทาเยี่ยสวยว่ะ
ชอบเหรอ
เออ
ก็บอกอยู่เนี่ยว่ามันต้องต้องลงอีกสีนึง
อะไรลงอีกเหรอบ้า
ลงอีก ให้มันเป็นสีม่วง
แต่เอาสีนี้แหละเธอสีนี้แหละสวยแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยเธอทนเจ็บไม่ไหวเห็นว่าสีไม่ติดเลยสวมหน้าแต่ว่าข้างหลังอะสวยมากเนี่ยสีตรงเนี้ยสวยมาก
เนาะ
อ่ะสรุปว่าสีนี้เหรอ
สวยอะ
ไม่เอาม่วงเหรอ
เอาสีนี้แหละ
อ่ะสรุปได้สีนี้เหรอ
เออเท่นะเอาดีๆเธอจะให้เขาทำสีไหนกันแน่
เขานัดพี่เขาทำสีเทาแต่ว่าเขาให้แกล้งเธอเฉยๆแบบว่าให้ลองใจแบบสปินสีม่วง
กูนั่งใจใจไม่ดีตั้งนาน
สรุปได้สีนี้ชอบไหม
มันต้องลงอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องลงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเออเป็นไง
เหรอเออ สวย นึกว่าจะให้กับสีม่วงแต่แล้วตอนนี้ ไม่กล้าไปเตะบอลอีก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเป่าผมเสร็จแล้วค่อยว่ากัน
โอเค
เป็นไง
เฟี้ยวเลยนี่ไง
อ๋อชอบไหม
ชอบ
สรุปคือได้สี
สีเทาจริงๆคือไม่กล้าแล้วทำเป็นพูดไปงั้นแหละไม่กล้าทำหรอก
แกล้งเฉยๆแกล้งเฉยๆทำไมจะไม่กล้าสีม่วงเอาจริงๆถ้าทางนี้มันสวยเลยนะ
คือไม่มีใครกล้าทำนี่หรอก โอ้ ช่างเขาก็ไม่ยอมให้หรอกมั้งสีม่วงอ่ะ เอ
<laughs>
อ
โอเคปิดคลิปเลยอะ
ปิดเลยแล้วก็ฝากร้านพี่ผมไปด้วยครับใครมาลพบุรีนะครับร้านนี้เลยทำสีผมคืออันดับหนึ่งเพราะร้านอื่นเขาไม่เปิด
<laughs> ก็เชื่อ
โอเคครับตามนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครอยากไปทำไปบอกช่างก็สีแบบพี่เต้ยที่พี่เต้ยทำแค่นั้น
อืม อืม
ช่างก็รู้ละ
สีอะไรวะเนี่ย
สีแบบพี่เต้ยไง
อ๋อ
โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.